พระองค์ไม่ได้สอนให้ยึดนะ สอนให้อาศัย อาศัยเรือเพื่อข้ามฝั่ง อาศัยเรือเท่านั้นนะ ไม่ได้ให้เข้าไปยึดในเรือนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราดูที่เจตนาเป็นหลักบัดนี้ บางคนเขาก็สะสมก็มี บางคนก็ไม่สะสม พระที่มาบวชเนี่ย ไม่ใช่ว่าท่านจะมาบวชเพื่อรับเงินรับทองมาสะสมอย่างเดียว ผู้ที่ท่านสละออกก็เยอะแยะ ช่วยเหลือสังคม สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน ถ้าเราพูดไปก็จะหาว่าเราหัวหมออีก ไม่ให้เอามือจับจะให้ทำยังไง พอเราตะเกียบคีบก็หาว่าเราหัวหมออีก เอ้า ก็ไม่ได้จับไง ก็หาว่าเราหัวหมอศรีธนญชัยอีกบัดเนี่ย ตอนที่จับเนี่ยมันเห็นแค่นั้นนะ แต่ตอนวางมันไม่เห็น ตอนไปช่วยเหลือคนอื่นมันไม่เห็น แต่คนกลุ่มนี้มันจะน้อย แต่คนถือแต่ศีลข้างนอกนี้เยอะมากในประเทศไทยเรา แต่ก็ยังดี ถือศีลนอก พอตัวเองถือได้ปั๊บก็ตำหนิคนอื่นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น ศีลที่แท้จริงคือเจตนาโน่น คือสติตัวเดียวเท่านั้นเองบัดนี้ มันจะชั่วเพราะใส่เสื้อกันหนาวไหมล่ะพระนั่นน่ะ ฮะ ถามหน่อย ตอบได้ไหมล่ะ มีค่าวัดไหมล่ะ ว่าพระที่ใส่เสื้อแขนยาวเวลาหน้าหนาวนะมันชั่วนะ พระที่ใส่หมวกเวลาหน้าหนาวนะมันชั่วหมดไหมล่ะ มันจะชั่วเพราะเรื่องแค่นี้หรือ ถ้าหน้าร้อนท่านก็ไม่ใส่นะ ก็ต้องดูฤดูหน่อยสิบางทีนะ พูดมาแล้ว โอ้โห ไม่รู้ยังไงเนาะ